สวัสดีฮะ วันนี้มารับชมมวยไทยกับคาราเต้นะครับมา ในปี 2532 ครับ คาราเต้นะครับมาจะเอามวยไทยไปซ้อมครับมาไม่รู้ว่าเป็นอาวุธมวยไทยร้ายกาจเพียงไหนครับ คนที่รับ ฟอร์มเกมการชกก็เป็นช้างเผือกนะฮะช้างเผือกกับนี่ครับช้างเผือกกับคาราเต้สายดำของประเทศเขาเลยนะครับ มาท้าชกมวยไทยครับขอมวยไทยสักคนครับ ไปเข้าในรายการของเขาครับ ไม่รู้ว่ามวยไทยมีพิษสงอาวุธร้ายแรงอย่างไรครับนี่ครับนี่ ไหว้ครูกันครับมาจังหวะนี้นะครับ ต่างชาติก็งงนะครับ มา มวยลำไหว้ครูอะไรประมาณนี้ครับมา ดูถูกมวยไทยกันน่าดูนะครับ สมัยก่อน เพราะว่ามวยไทยยังไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับ มาดูเกมการชกยกที่หนึ่งครับมวยไทยกับคาราเต้สายดำของประเทศเขานะครับ ดูเกมการชกฮะ ต่างคนต่างมีดีที่เตะนะครับ โอ้ยต่อยซ้ายครับเตะซ้ายคืนครับช้างเผือกโอ้ย ดูจังหวะเตะของช้างเผือกนะครับเตะโคตรหนักฮะเตะซ้ายครับมา จังหวะแกเตะนี่โอ้โห มาเอาพลิกครับ ต่อยครับเตะฮะช้างเผือกเตะซ้ายคืนฮะ โอ้ย ดูจังหวะนะฮะช้างเผือก ต่อยฮะ มา มันฮะสมัยก่อน เตะซ้ายครับโอ้โหไม่มีบังครับคาราเต้บังไม่เป็นนะฮะรับอย่างเดียวครับ โอ้ยจังหวะนี้ต่อยขวาไอ้ต่อยซ้ายฮะมา ช้างเผือกลงไปนอนเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวครับ ช้างเผือกจะเอาคืนครับมา ดูภาพช้าฮะ เป็นใครก็ทนไม่ไหวฮะเต็มเต็มจะงอยคางฮะแต่ช้างเผือกกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ครับมาศักดิ์ศรีมวยไทยครับดูครับ โอ้ยอันนี้จังหวะล่วงนะฮะมา นับที่สอง
Meski sudah cedera parah, namun
ดูจังหวะช้าๆนะฮะ อ๋อเป็นนับแรกครับโทษทีฮะนับแรกที่โดนนับนะฮะ
Adalah pengecut.
โอ้จะซ้ำช้างเผือกเลยฮะดูจังหวะฮะมา
Gaya bertarung Changpuek sama
แต่ละครั้งช่วยช้างเผือกไว้ได้นะครับ ยกนั้น แต่เดี๋ยวครับ
Kedua.
เดี๋ยวช้างเผือกจะเอาคืนนะฮะ
Pelatih meminta Changpuek
มาดูเกมการชกต่อครับมา
tendangan rendahnya.
เจ็บเหมือนกันนะช้างเผือกเอาแกกัดฟันสู้นะฮะศักดิ์ศรีมวยไทยครับไปถึงประเทศเขา มา จังหวะ ดูฮะเตะซ้ายครับคือแกฟื้นมาหวดอย่างเดียวครับ ไม่สนฮะ สายดำก็สายดำครับมา เตะซ้ายครับมาเตะซ้ายครับกัดฟันสู้ฮะช้างเผือก มาครับเตะซ้ายครับโอ้โหหน้าขาครับมาเจาะยางนะฮะ เจาะยางครับซ้ายครับโอ้ยเตะซ้ายครับ แทบวิ่งครับคาราเต้
Mampu merepotkan
จะวิ่งหนีครับเตะซ้ายครับ โอ้ยแกไม่บังนะครับคาราเต้รับอย่างเดียวครับ โอ้จะรอดไหม ทุบคืนครับมา
And he lands the left.
เตะซ้ายครับโอ้ยเต็มแข้งฮะเตะซ้ายครับเต็มแข้งฮะโอ้ยรับครับเตะซ้ายฮะโอ้ยเอามาครับ ยังไหวฮะยังยืนอยู่ฮะมาเดี๋ยวก่อนครับมา
Yang ia latih.
Tahun-tahun itu masih tak ada apa-apanya jika dibanding dengan petarung Muay Thai itu.
เตะซ้ายอีกทีเตะซ้ายอีก ทีครับโอ้ย เอาอย่างเดียวครับช้างเผือกแกเตะซ้ายครับนี่ครับล้มทั้งยืนกระทืบซ้ำเอาคืนครับมา ยกที่แล้วจะเตะ
Sepanjang laga,
ช้างเผือก ซ้ำครับพอช้างเผือกล้มไป
tendangan yang sangat menyakitkan itu.
ยกนี้เตะคืนแล้วกระทืบซ้ำไปหนึ่งทีครับมา เป็นไงเป็นการนะมา คุณมีผมก็มีครับมาเหลี่ยมให้เหลี่ยมมันฮะ นี่ครับกรรมการมาเตือนช้างเผือกนะฮะ ว่าล้มแล้วซ้ำไม่ได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับยอมรับครับ
Di akhir ronde, memang tendangannya berhasil mengenai kepala Chang Pue.
มาดูเกมมาชกยก ต่อเลยครับ มา
Namun tendangan itu masih kurang berarti.
ช้างเผือกขึ้น มาก็หวดนะครับ จังหวะเตะซ้ายของแกนะฮะ แกกัดฟันยางเตะอย่างเดียวนะฮะมา หมดยกครับมา
Di ronde ketiga, Chang Pue masih
เอา ชกต่อฮะยกที่ 3ครับ
ia kembali mendominasi atas Roufus.
มา กัดฟันยางเดินเข้าหานะช้างเผือกเตะซ้ายครับมาเตะซ้ายครับมาโอ้ยล้มทั้งยืนครับเอาสิครับมา ช้างเผือกโยกเข้าหาเตะซ้ายครับโอ้ยเต็มแข้งซ้ายครับมา เตะซ้ายครับโอ้ยเจาะยางฮะมา ช้าง เผือกบอกมาเตะซ้ายครับ
Sudah mulai terlihat bagaimana Rick Roufus yang mulai pincang.
มา เตะ ซ้ายครับมาโอ้ ยแกรับเต็มๆนะครับมา รับเต็มๆโดยโดนดูจังหวะครับ เดินไม่ไหวฮะเดินยังสู้ฮะใจยังสู้นะฮะ เตะซ้ายครับโอ้ยเตะซ้ายฮะโอ้ยเอียงข้างออกครับหนีครับมาไม่ไหวฮะ ไหวไหมครับ แกรับอย่างเดียวครับแข้ง เตะซ้ายครับมาช้างเผือกเตะซ้ายครับโอ้ยมาเตะซ้ายครับโอ้ยเอาเตะซ้ายอีกทีครับมา เตะซ้ายครับมาโอ้ย หวดอย่างเดียวครับหวดจนเสียครับมาจังหวะดึงโอ้ยจังหวะนี้ครับมา กรรมการเตือนฮะไม่ได้ฮะมาดูการตั้งการนะครับปิดหมัดฮะเตะซ้ายฮะเตะซ้ายฮะโอ้ยจังหวะนี้ครับโอ้โห ล้มทางยืนฮะไหวไหมครับ โอ้ยกรรมการก็นับช้านะฮะจังหวะนั้น เตะซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยเอา วิ่งนะครับช้างเผือกเตะซ้ายฮะมา ไม่มีแล้วครับมีแต่เตะอย่างเดียวเตะซ้ายครับโอ้โห เตะซ้ายฮะ มา หมดยกก่อนนะครับมา
Termasuk saat di ronde Roufus kian parah dan ia terus berlari untuk menghindari cedera yang lebih parah lagi.
ต่อเกมมัน ยกที่ 4ฮะ เตะซ้ายครับขึ้นมาก็เตะสาดเลยครับ สาดแข้ง ซ้ายครับโอ้ย โอ้ยเตะเจาะยางฮะโอ้ยเจาะยางครับวิ่งหนีครับไม่ไหวฮะเอายังไงฮะ ช้างเผือกวิ่งตามครับ มา
Namun sayang, Chang Pue terus memberi tekanan yang hebat hingga ia berkali-kali terjatuh.
เอา มาที่ครับเตะซ้ายครับโอ้ย จังหวะนี้ฮะ เหลียวไปมองด้วยครับเตะล้มมาเหลียวมามองด้วยครับไหวไหมฮะลุกไหวไหม รับทั้งแถบครับ มา จะทนอยู่ยังไงฮะ โอ้ยังทนได้นะมาเอา หวดครับมาช้างเผือกหวดอีกแล้วครับโอ้ยขาจะหักแล้วฮะ หวดครับมาหวดครับซ้ายครับซ้ายครับมาโอ้ย
Yang akhirnya Rick Roufus tak kuat lagi untuk bangkit dan wasit memilih untuk menghentikan laga.
แกไม่สู้นะฮะกรรมการก็ยังไม่จับนะฮะเ ตะซ้ายครับเตะซ้ายครับโอ้ย แม่กรรมการนี้อึดจริงๆฮะ ด้วยดูนักมวยฮะไหวไหมไม่ไหวครับโอ้ยครับ แกไม่มีตอบโต้แล้วนะฮะ โอ้โหช้างเผือกอัดซะเละครับ
Setelah tim medis melihat kondisi kakinya, ternyata Roufus mengalami cedera yang sangat serius
เตะจนหามเปครับยุคนั้นนะโอ้โห สมัยนั้น นี่ มวยไทยเป็นที่รู้จักของทั่วโลกครับ มา
hingga ia ditandu untuk keluar dari arena pertarungan.
อาวุธมวยไทยนะฮะมา ดูครับได้หามออก
Dan ini adalah kekalahan pertama dalam karirnya.
จากวงเวทีฮะ เดินไม่ได้ดู
Pada saat itu, tidak hanya Rick Roufus yang kalah menyakitkan.
จังหวะภาพช้าครับ เตะครับโอ้โห เต็มเต็มนะครับ
Bahkan mayoritas bandar saat itu rungkat akibat terlalu meremehkan petarung Muay Thai ini.
เจ็บแทนนะฮะจังหวะนี้ ช้างเผือก เตะหนักอยู่แล้วครับ มา
Dan dari sinilah orang barat mulai kagum dengan bela diri Muay Thai.
แกโมโหกัดฟัน สู้นะฮะช้างเผือก มา ดูจังหวะนี้ครับเตะล้มทั้งยืนฮะรวบไป
Bahkan kebanyakan petarung kickboxing saat itu mulai belajar bela diri Muay Thai.
เลยครับมา นี่เหยียบซ้ำนะ
Orang Thailand menganggap Chang Pue sebagai legenda Muay Thai karena berkat dirinya lah
มาดู คู่ นี่ก็ช้างเผือก กับเดลดุกครับมาชกปันปี
Muay Thai mendunia.
พ.ศ.
Atas laga ini, nama Chang Pue di barat sana mulai disegani oleh para petarung kickboxing.
2534 นะ ครับคู่นี้ หมา ช้างเผือกนี่ตัว ปราบ คาราเต้อยู่แล้วครับ
Tak lama setelah ini, di tahun 90, Chang Pue kembali dipertemukan dengan Master Karate yang juga salah satu petarung hebat kickboxing dari Amerika.
คู่นี้เนี่ยชกกันนะครับ มาดูครับมวยไทยกับ คาราเต้นะครับ อีกคู่นะครับนี่เดลดุกครับ อยู่แชมป์ ไอ
Ya, dialah Del Cook.
เทควันโดสายดำเหมือน กันนะมา
Tentu warga Amerika sudah tak sabar ingin melihat laga ini karena mereka yakin kali ini Del Cook akan membalas kekalahan Roufus sebelumnya.
สายดำสายดำนะ ครับของเขา อยาก ประลองกับมวยไทยฮะ มาดูครับว่าจะจบแบบไหนฮะ ดูเกมการชกยกที่หนึ่งครับ
基本ルールに加えまして、肘打ちと
ช้างเผือกสไตล์เดิมครับจังหวะออกซ้าย
膝蹴りが、
เตะนะครับ
Ronde pertama sudah dimulai. Del Cook yang sudah tahu kelebihan Chang Pue, kali ini ia sudah pelajari bagaimana menghindari serangan kakinya.
จังหวะเตะ ของช้างเผือกนี่ รุนแรงครับเตะซ้ายไม่ถึงฮะ มา
Terbukti ia bermain lebih menjauh dari jangkauan kaki Chang Pue.
เดิน เข้าหาครับ ช้างเผือกย่อง เข้าหาครับ เตะซ้ายครับมา
はい。
มีหมัดนะครับเดลดุก
さあ、試合が始まりました。
สูงกว่านะครับสูงกว่าช้างเผือกครับ
マーシャルアーツスタイル、デルクック。
มา
Di ronde pertama ini, ia berhasil selamat dari serangan berbahaya Chang Pue.
ช้างเผือกมวยไทยฮะ เตะซ้ายฮะมาโอ้ยโดนกระจับครับมาไม่เป็นไรฮะ
チャンプアゲッソンリット、デルクック。何度言いましても故郷に衛星生中継されてるわけですからね。
วนเข้าหาครับช้างเผือก นี่ครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับอย่ารู้จักครับจังหวะเตะของช้างเผือกครับ
あと
โอ้ยเตะขวาคืนครับเดลดุกก็มีครับโอ้ยต่อยมาครับต่อยคืนครับช้างเผือก
しかし相手が出てくるこのデルクック。あと見せない展開になってまいりました。
ต่อยคืนครับช้างเผือกเอา เดลดุกปล่อยมาครับเตะซ้ายครับสวยฮะมา
1 ラウンドデルクックが順位がなって、
หมดยกที่หนึ่งครับ
第1ラウンド。
Dan kini masuk di ronde kedua.
ต่อเกมยกที่สองครับดูจังหวะครับออก ซ้ายก้านคอ
Ternyata Chang Pue tidak hanya mengandalkan kakinya, malah ia juga menggunakan tinju untuk meruntuhkan lawannya.
ครับ เตะซ้ายมาแล้วฮะ ซ้าย อาฆาตครับช้างเผือก นี่ โหดครับเตะซ้ายครับมาเตะขวายตายครับรุ่นนี้ฮะ
そして魅力の一つ
ต่อยโอ้ยต่อยซ้ายครับโอ้ยโดนสวนฮะจังหวะบวกครับโอ้โห
チャンプアゲソンリットの左。
ลงไปกองพับเพียบ
Terbukti, Del Cook malah runtuh dengan pukulan itu.
ครับ ไหวฮะยังไหวฮะยิ้มขึ้นมาฮะ มา
立ち上がりましたデルクックですが、
ช้างเผือกบอกไหวเลย
いや、これももやらない。
ไหวหรือต่อยทีครับเอาต่อยซ้ายครับโอ้ย
2回目のダウン、首をかしげたデルクック。
เอาเล่นนะสองนับ เต็ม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 หน้านะฮะ
先ほどはロブ・カーマンが、
เอายังไหวครับ
さあチャンプアゲソンリット、さすがムエタイ最強戦士。
ขึ้นมาอีกครับ ต่อยครับช้างเผือก
3回目のダウン、ノックアウト勝ち、
โอ้ไม่ไหวครับสามนับครับจบเกมครับวันนั้นครับสุดยอดฮะ
ノックアウト勝ち。